โอเคครับผมวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ The Best Broadcast Game TV นะครับผมและวันนี้ผมก็อยู่กันในเกม SkyDrift นะฮะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกี่ยวกับการขับเครื่องบินนะฮะแข่งกันนะครับผมก็ นะผมลองเล่นไปแล้วแค่เนี่ย tutorial นะครับผมก็ นะแค่สัมผัสแรกก็โอ้โหติดใจแล้วคือแบบ ภาพสวยมากๆเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับผม ก็ใครที่สนใจนะฮะก็สามารถไปซื้อได้ใน Steam นะครับผมซึ่ง Steam นี้ก็ขายอยู่ที่ราคา 9.99 ดอลลาร์นะครับผม ก็ถือว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับผมนะก็ไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะครับผมโอเคเริ่มเลยดีกว่านะที่ Stage 1มันจะมีย่อยมาอีกเหรอเนี่ยโอ้โห ระดับ Medium เลยนะฮะเอาอันแรกก่อนแล้วกันนะฮะ Two Lap เดี๋ยวมีเปลี่ยนลายด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยลายเท่เนี่ย นี่มันนกแอร์นี่หว่า <laughs> เฮ้ยอันนี้โอ้โห คือแบบแต่ละลำนี่แบบเท่มากนะฮะเอาเนี่ยแหละอันนี้แล้วกัน ไป
Race starting.
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไปพร้อมแล้ว มีเก็บ item ด้วย เก็บไม่โดนเลย item ขอ item หน่อยเถอะโอ้ย เฮ้ยใครมันปล่อยอะไรมาวะ item ไม่สนฮะ item ไม่สน item ไม่สน แม่งระเบิดกันปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังโอ้โห อ๋ออ่ะอ่ะเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห มีเกาะด้วย พุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเขาโอ้โหเกือบชนเกือบชนเลยเอ้ยนี่ อ้าวเฮ้ยโดนช็อตโดนช็อตโอ้โห เครื่องเกือบพังนะฮะเกือบลวนเกือบลวน เฮ้ยลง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 เดี๋ยวตาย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 เอ้ยนั่นแหละ เดี๋ยวใช้ item นี้ปล่อยแม่งไปเถอะ โดนไม่โดนปล่อยไปก่อน ไปแล้วไปแล้วติดเลย พุ่งปีดพุ่งปีดพุ่งปีด ตอนนี้เราอยู่ที่2แล้วนะฮะไอที่1นี่ชื่ออะไรเนี่ย Speed Fake นะฮะ เอ้ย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  เอ้ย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 ขอให้รอดตรงนั้นกูไม่รอดกูไม่รอดกูรอดอีกทางนึง
One lap remaining.
Final lap แล้วอ้าวรอบสุดท้ายแล้วต้องแซงไอ้สปีดให้ได้ อ๋อ เฮ้ยจรวดติดตามใช่ปะเนี่ย ยิงเลยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลย โดนปะวะ ต่อยแม่งให้ร่วงเลย เฮ้ยจะแซงมันได้แล้วเว้ย โอ้ no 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 เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย กูบึ้มได้ไงวะ กูแม่งเอาไอเทมไปหมดเลย ไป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  นี่เดี๋ยวแบบเท่ๆเดี๋ยวแบบเท่ๆโอ้ยโอ้โหเกือบชนเฮ้ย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 โอ้โหเฉียวเฉียว โอ้ไม่ยิงกันสนั่นเลย มีเป็นลบเป็นที่ไหนวะเนี่ย เก็บไว้ก่อนอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อน ปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดนเกือบโดน ไอ้อะไรเนี่ยแมนเนียลอะ แมนเนียลเชี่ยอะไรไม่รู้ช่างแม่งเถอะเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ย เอ้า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 ไอ้เหี้ยเลี้ยวไม่พ้น เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อุ้ยอะไรวะ incoming เมื่อกี้มองไม่ทัน ระเบิดไหมวะ อย่านะเว้ยที่หนึ่งต้องเป็นของครูอย่า ไม่ทันแน่เลยว่ะ ไอแมนเนียวเอาไปแล้วแมนเนียว อ๋อ นี่ต้องรอดตรงนี้ต้องรอดตรงนี้เออมันจะได้ perfect มันจะได้ perfect มันจะได้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย จะลงน้ำเลย โธ่เซ็งว่ะได้ที่สอง Unlock skin แหม continue เลยอะ ไปต่ออีกด่าน เปลี่ยนลำบ้างเปลี่ยนลำบ้าง
Race starting.
มาแล้วมาแล้ว เท่มากนะฮะ ไปเว้ยไปเว้ย โอ้ย มาถึงไม่ก็ปล่อยเต็มที่เอ้าไอ้สัตว์มองไม่เห็น <laughs> โอ้ยเอ้ยว่าไงพวก เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ เครื่องกูไหม้แล้วเนี่ย ชิบหายแล้วไงเครื่องกูจะระเบิดอยู่แล้ว ใครไม่วางกับดักไว้วะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ ทำเครื่องกูพังเลยซ่อมก่อน ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้ายิงไปยิงไป โอ้พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลยโอ้ ทำไมเครื่องเป็นไงวะสภาพดูไม่ได้เลย เอามาแล้วปึ๊บ เสียงยังกระตด โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วเว้ยกูยิงมั่งเว้ยมา เฮ้ยเฮ้ยลงไหนลงไหนลงไหนเอาสักที่หนึ่ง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 โอ้อะ crash item ยังไม่หายอย่างนี้อย่างนี้ปล่อยไปปล่อยไป เดทไปดองไปดองไป ดับไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันก็จะดับแล้วนี่หว่ามัน ตายแหละไม่ตายแหละ พังแหละไม่พังแหละเฮ้ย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  ปล่อยไป เอาให้โดนเอาให้โดนโอ้ยช็อตเลยช็อตเลย ช็อตเลยไม่เป็นไรกูมีโล่ เฮ้ยช็อตอีกแล้วช็อตอีกแล้ว ติด boost ไปติด boost ไปควันดำแล้วตอนนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ ขึ้นมาทันขึ้นมาทัน เออแม่งบึ้มมันใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะไปสอยหลังคาบ้านเขาแล้ว
One lap remaining.
One lap แล้ว final lap แล้ว อ้าวเหี้ย อ๋อถูกทุกคิวก็เรียกว่าเครื่องแม่งระเบิดเอง อ้าวแล้วแม่งโด item ไป เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ เต็มที่เลยโอ้ชิโอ้ man เฮ้ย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 โอ้ man โอ้ man โอ้ แมดแม็กชีนดองไปแล้วเราที่หนึ่งแล้วเว้ยที่หนึ่งที่หนึ่งของฉัน อ้าวเฮ้ยแม่งแซงไป โอ้ยแย่จัง เก็บไปเขียวๆด้วยว่ะ โอ้ย มันช่วยอะไรวะเนี่ย เอ้าเก็บไม่โดนอีกเก็บไม่โดนอีกเก็บไม่โดนอีก ไป ไป ที่หนึ่งต้องเป็นของฉันโอ้โห boost หมด เดี๋ยวเราขึ้นไปเราขึ้นไปเราก็ยิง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  ยิงดิวะยิงดิวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงแม่งมาเลยยิงแม่งมาเลย
You have taken first place.
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องเป็นไรเครื่องเป็นไร ไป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  จะถึงยังวะเส้นชัยเส้นชัย ตอนนี้ควันนี้โอ้โห ควันขึ้นแล้วจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย ไปข้างบนเลยไปข้างบนเลยน่าจะปลอดภัยกว่า เอ้ยเอ้ยอะไร incoming อะไร incoming กูถึงแล้วกูถึงแล้วที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่งเว้ยเย็ด
Good job. You won.
โอ้ยเกือบตาย ไม่ธรรมดานะฮะแหม โอ้ นี่ unlock อะไรเนี่ย มันให้เลือกเปล่าวะเนี่ย อ้าวโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราพักความมันความสนุกไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้ค่อยมาต่อกันนะฮะใน part ที่2นะแล้วกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย